ต้มหอยยั่วๆ แซ่บหลายครับ หอยล้างทำความสะอาดเรียบร้อยเด้อ หน่วยงามๆ อยู่เด้นะครับ มีเครื่องง่ายๆ ครับ มื้อนี้ต้ม ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็ใบบักขามส่ำนี้ละพี่น้องครับ เดี๋ยวไปลงมือกันเลยครับ ตั้งหม้อ ใส่ไฟ เปิดไฟครับ แล้วก็ใส่เกลือลงไป พอมันบ่จืดนะครับ คนให้เกลือละลายจักหน่อย พอน้ำเริ่มร้อน เราก็สิใส่ตะไคร้ลงไปครับ แล้วก็สิใส่ใบมะกรูดลงไป ใบมะกรูดตามด้วยหอยลงไปเลยครับ ต้มไปสักพัก จั่งสิใส่ใบบักขามแก้คาวนะครับ เริ่มร้อน เดี๋ยวจะใส่ใบบักขามลงไปนะครับ เห็นแม่บอกว่าใส่ใบบักขามมันแก้คาวว่าซั่น ใส่ลงไปจักหน่อยครับ แล้วก็ต้มจนฝามันเริ่มอ้าก็เป็นอันใช้ได้แล้วครับ ตรวจเช็คบ่อยๆ นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคันมันต้มโดนเกินไป มันสิจ่อย ให้เบิ่งฝามัน ฝามันเริ่มอ้าก็คือได้เลยนะครับ ตอนนี้ใกล้แล้ว ได้ที่แล้วครับ ต้มหอยพี่น้องนะครับ ปากก็เริ่มอ้าแล้วนะครับ ปากเริ่มอ้าก็ปิดฝาหม้อได้เลย พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ